อย่าให้อายเขาสามตัวไปเลย เออ ไม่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 ขอตัวเดียวแบบเน้นๆก็ได้ความเค็มไม่ใช่เรื่องตลก เอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Falcon เลยนะครับผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียม ทนทานนาน สิบ ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย OPHTUS Falcon พิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที สามร้อย บาท และอย่าลืมใส่ key code naklas ลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาทเลยครับผมคำเตือนแว่น OPHTUS ซีรีส์ใหม่บางรุ่นไม่มีของแล้วนะครับ แต่รุ่น Falcon สุดเฟี้ยวที่ใช้อยู่ ยังมีของพร้อมส่ง แอบกระซิบบอกเลยนะครับว่าเหลือไม่เยอะแล้ว รีบไปสั่งก่อนจะอดใส่นะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม และถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆ ผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละ ลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว naklas ไรและวันนี้นี่ก็เราอยู่ในเกม ro tactics นะครับผม บอกเลยว่าตั้งแต่กลับมาเล่นนี่กูจ่ายไม่พักเลยหลักหมื่นเนี่ยเป็นเรื่องตลกไปแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมที่กำลังจะหมดไปนั่นก็คือ Monster Hunt Festival นะครับผมอ่าเราเปิดไม้ตอนนี้ไม้รวมที่เราเปิดอยู่คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม้ ถ้าเราเปิดถึง สามร้อย เราจะได้ E Serial นะครับมาครอบครอง หนึ่ง ตัว ซึ่งผมเองก็มี หนึ่ง ตัวอยู่แล้วนะครับผมถ้าผมได้นางมาก็จะกลายเป็น สอง ตัว แล้วก็จะอัพขึ้น เอส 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 ได้นะครับก็จะได้ไม้มาอีก ยี่สิบห้า ซึ่งกิจกรรมฮันเนี่ยจะหมดลงวันที่ ยี่สิบสาม แต่อันนี้นะครับจะหมดลงในวันที่ ยี่สิบสอง เก้าโมงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาจริงคุ้มทุนสุดควรจะอยู่ตรงนี้ แต่จะไปถึงตรงนั้นแล้วจะไปยังไง คือตรงนั้นมันต้องมีสองตัวไงเออเอาเป็นว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบไม้นี้ถ้าผมได้อีซีเรียลเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวผมลุยต่อเลยนะครับลุยต่อแบบหมายความว่าลุยมาเอานี้เลยโอ้โหแต่สี่ร้อยเลยเหรอแม่งเถื่อนสัตว์เลยนะเว้ยแต่ถ้าทุกคนอยากจะดูผมก็จัดให้ได้นะครับผมอ่าเราจะได้ magic มาพอเอา magic มาแล้วเราก็จะมาขึ้นเป็น mini boss เลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าถึง mini boss แล้วก็เป็น mini boss บวกได้เลยเพราะมันให้มาหนึ่งตัวแล้วเอานี้ไปเปิดอีกหนึ่งตัวก็เป็น mini boss บวกได้นะครับแต่ว่าจะถึงไหมนะลุ้นว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้หนึ่งตัวที่ไม่ใช่ในกิจกรรมครับผมไปจนถึง mini boss ได้เลยป่ะตอนนี้นะครับไม้ของเรามีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดไม้บวกสามสิบไม้หนึ่งร้อยไม้เราต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบไม้เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาต จ่ายไปเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลา Payment successfully เป้งมาอีกหนึ่งชุดโอเคครับผมจัดแพ็คแรกไปแล้วก็ตามมาติดๆด้วยแพ็คที่สองกันเลยครับผมโปรยเงินไป ตอนนี้ผมอัดอ่าตีสามสี่สี่นะครับผมก็อาจจะสภาพเตรียมนอนสภาพเตรียมนอนอ่ะอืมไปอีกแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยอย่าลืมนะครับผม ซี จี ซี Thailand นะครับผมบอกเลยว่าประหยัดได้เยอะถ้าคิดถึงจะเติมเงินนะครับต้องแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับสิบห้าไม้กดรับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชุดตอนนี้มาดูไม้รวมเรามีหนึ่งร้อยหกสิบไม้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไป Let's go boy เอาล่ะซีเรียลออกมาหน่อยรออยู่บอลกันเนี่ยโซฮีวันเดอร์โปลิงโกลเด้นโปลิงเออโอบารอนครับผมอาลิสโอเคแตกโลที่สอง let's go ครับผม คลิปนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มไปหนึ่งร้อยห้าสิบไม้นะครับบิ๊กฟูดผมว่าเนี่ยต้องมาละโกลเด้นโปลิงบิ๊กฟูดโคบอเชอร์ดาร์กอิลูชันและนี่คือนี่คือซีเรียลหรือเปล่า อ่า ดับเบิลแกงเกิลไปก่อนละกันธาตุบินแต่ปัวไปทำไมก่อนอืมแต่ก็ยังดียังดีที่มันไม่มาเป็นแบบวัตถุดิบน่าเกลียดเกินจริงอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเลทธาตุน้ำนะช่วงนี้ผมบ้าธาตุน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเลทธาตุน้ำแต่ธาตุไฟก็ดีเพราะว่าขาดแมงทองอยู่หนึ่งตัวนะโอเค let's go ไปครับผมเอาละไม้ธาตุขอดูหน้าหน่อยสิตึม โอลิง ยังไงครับยังไงครับมาอีกแล้วฟาร์มโอ้กูเหลือเชื่อ บ้าหรือเปล่าดูดูฉีกลูกตาดูนี่เฮียอะไรเนี่ยกูเปิดฟาร์มนางเงือกเออเคยในฟาร์มจระเข้อะไรครับเนี่ยอ่ะซ้ำอีกหนึ่งทีโอ้โหกูจะบ้าอะไรกันโวับอลิสมาอีกแล้วมาอีกแล้วโซฮี เฮ้ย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 โอ้โห ความเค็มไม่ใช่เรื่องตลกอืมเราจะไม่เปิดการันตีเลทน้ำเพราะว่าเรากำลังมองหานางซีเรียลอยู่เราต้องมาเปิดตู้นี้สามตัวใบ สามตัวพี่ขอตัวเดียวถ้าออกมาตัวเดียวพี่ไหลต่อเลยคลิปนี้บอกเลยครับนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับให้คลิปวิดีโอนี้เศษตังหลังตู้เย็นนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยบางคนดูจนฟันเหลืองกามโยกหมดแล้วนี่ครับผมขี้มุงขี้มูกนี่ไหลออกมายังไม่กดให้หือเสียใจยังเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe กับผมด้วยนะโอบอลอาเชอร์บอลกันดอบอุ้ยมีแต่อะไรอะไรออกอะไรสีเขียวว่ะ มาแล้ว และ ยังไงมืดสกอร์สกอร์มืด Dark Illusion มืดจริง dark มาคำว่า dark อ่ะอืมเรียบร้อยโอ้โหดูดิออกแบบนี้แล้วนางเงือกตามมาออกแบบ rate ปกติด้วยนะกูเหลือจะเชื่อเลยว่ะเอาไป ชูแวบโซฮีโปลิงเออมาดีมาดีครับมาดีมาดีเอ้ยแปลกแปลกแปลกๆโอเคได้อยู่โอเค รู้เรื่องตามอีกหนึ่งรอบมา อธิษฐานสวดมนต์อัจฉาเฮ้ยโอ้โห มันออกมันไม่ได้ลุ้นอะเพราะมันเป็นมันเป็นเลทน้ำมาดิและโอ้โหแองเจลิงโอเค แจมยู ถือว่าไม่น่าเกลียดครับถือว่าไม่น่าเกลียดได้ใช้เลยล่ะตัวเนี้ยอ่ะไหลต่อครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบอกเลยว่าเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มจึงหนืดนะครับดูกันแบบไม่ขาดตอนฮึฮึเอาหลกเอาเอาแปลกๆแล้ว โอ้โหนางเงือกแม่งมาโคตรเยอะ เอ้ย เออคลิปวิดีโอนี้เศษตังหลังตู้เย็นนางเงือกเต็มไปหมดอ่ะปะสิบสุดท้ายนะครับผมสำหรับไม้ธาตุนะเกี้ยงกึบโชโช โช โช เชเฮือตาฮิชูชากูว่าแล้วนี่ไงกูว่าแล้ว สภาพนี้ไม่เปลี่ยนดีใจว่ะที่การันตีทุกทีเลยไม่เคยออกก่อนนะเออมีความสุขมีความสุขขอเจริญเจริญเกมดี very good เดี๋ยวจะเชื่อมีความสุขทุกครั้งที่เล่นเออไม่รู้สึกเอ้ยมาแล้วว่ะพูดเยอะว่ะพูดเยอะแต่มาหรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหู ไม่เป็นไรครับแต่ไอตัวโลลินี่ผมยังไม่มีถือว่าเอาไว้ไต่หอเอาไว้ไต่หอลมเฮ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละของจริงบอกเลยน้องพี่ เย้ผมได้กินไงแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นนางนี่นะครับมาเป็นธาตุแสงแทนนะครับผมโอเคไม่เป็นไรได้อัพอีกหนึ่งขั้นนะนั่นเป็นสีทองโอเคเฮ้ยมาอีกเปล่า มาได้นะ ไม่ต้องเขิน โอเคเปิดมานะลาวนี้ถือว่าดูดีสุดอ่ะไปกันต่อโชะโชะโชะสามทีพอ ฮึบฮึบ จับยึบจับจับยวนจวนยับจับเจ็บ โอ้ไม่มีการตัดฉากโค้งคัดอะไรเลยอ่ะไปกันต่อครับเอ้ยจะหมดแล้วนะไม่ออกมานี่เศร้าเลยนะครับกิจกรรมนี้สรุปได้แค่แดงนะไม่แดงบวกนะ เอ๊ะอีเอ้ยะโอ้แล้วก็อีได้กี่อีได้ละเอ้ยโอ้โอเครู้เรื่องน่าจะเรียบร้อยแล้ววะดูจากสภาพห้าไม้ขาดอีกสองครั้งนะครับเดี๋ยวเราเปิดอีกสองครั้งป่ะอันนี้การันตีนะครับผมอย่าให้อายเขาสามตัวไปเลย เออไม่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 ขอตัวเดียวแบบเน้นๆก็ได้สกอร์มืดตัวเดียวเน้นๆเราได้ไปต่อถ้าตัวเดียวเน้นๆเราได้ไปต่อบอกเลยว่าขึ้นยันแดงบวกนะครับผมแต่ไม่ขึ้น เอ็ม วี พี mini boss บวกมา golden ตัวแรกก็สวยแล้วสามสี่ตัวต่อไปการันตีอันนี้คือการันตีแล้วเฮ้ยจากมา เออกูไอตานี้ไปหวีเหี่ยวหีหีไปว่าแล้ว มีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นคาร์โบไฮเดรตมาจากกล้วยไงหือวันนี้ลมมาซะเยอะเลยว่ะน้องๆก็มาซะเยอะเลย ยี่เจ็บจักเจ็บใจ อ่ะไปอีกสักหนึ่งเซตลุยครับผมซึบเป้ง ฮึบชะเฮ้ย ไปต่อหรือเปล่าไปต่อดีขอไปต่อเลยขอไปต่อขอไปต่อ เออกูไม่ได้เรียกท่านลมเลยวาลมมา เฮ้ยอีกสักตัวดิฉากตัดหน่อยตัดหน่อยเพื่อน เฮ้ยแต่ผมมีสูตรแล้วว่ะผมว่ามากดเปิดจากในนี้แม่งได้ของดีเว้ยนี่ มาเอามาเรียบร้อยนะครับผมมาขออนุญาตอีโวลส์หน่อยโอเคขึ้นเลยนะครับผมเป็นม่วงบวกแล้วก็เอานี่คู่นี่เลยแล้วก็ขออนุญาตอีโวเลยแล้วกันนะครับผมปะนี่โอเค ใช้วัตถุดิบระดับ เอส เอส ขออนุญาตทานนี่ไง ไม่ธรรมดาว่ะแหมไม่ออกเฉยวันนี้เปิดเป็นหลายหลายไม้อยู่นะครับไม่โผล่มาได้ยังไงน้อยใจได้ไหมเออรับมาอีกยี่สิบห้าไม้เขาบอกว่าอันนี้กิจกรรมหมดวันที่ยี่สิบสอง เก้าโมงเหรอตอนนี้มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณจะเอาหรือเปล่าแดงบวกถ้าจะเอาก็จัดเลยแต่ถ้าจะไม่เอาก็อย่าไปมองจันฟุกจันฟุกว่าไง จันฟุกว่าไงจันฟุกคือผมอะลุยได้แต่มันยากกว่าทุกคนคือผมต้องมีไอเนี้ยอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้มันเป็น เอส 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 อยู่ใช่ไหมผมจะขึ้น mini boss ต้องใช้ตัวนี้สองตัวถ้าผมเปิดครบสี่ร้อยนะครับถ้าผมเปิดครบสี่ร้อยผมก็จะได้อีกหนึ่งตัวสี่ร้อยมันต้องเป็นสี่ร้อยสามสิบด้วยนะเพราะว่ามันต้องเผื่อการันตีอีกตัวด้วยแล้วต้องอีกหนึ่งร้อยสามสิบไม้ถึงจะได้แล้วลองคิดคิดคิดเล่นๆดูนะมันต้องขาดอีกตัวหนึ่งอีกอะ แล้วมันได้ยากจัดเลยนะแต่ถ้าได้ถึงนี้ก็คุ้มเลยพอมาถึงปุ๊บอัพเป็น mini boss โป๊ะได้อีกสองตัวได้หนึ่งตัวมาก่อนและอีกหนึ่งเศษไปเปิดอีกสามสิบไม้มาอัพขึ้นนี่อีกโบ๊ะ มึงก็ฉลาดขายเนาะเอายังไงดีนะแล้วจะแล้วมันจะปลด skill ด้วยนะครับเนี่ย skill อี เอ็กซ์ อ๋อ อ่ะมาลุ้นตรงนี้กันก่อนนะครับเขาบอกว่ามีหลากหลายคนได้จากตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วมาหนึ่งครั้งก็เอาครับ ไป เอ้ยเดี๋ยวพีโอนีก็ไม่แย่นะพีโอนีก็ไม่แย่ก็ไม่ได้อยู่ดี ก็ยังไม่ได้อยู่ดี อ่ะผมมีอีกหนึ่งวิธีครับทุกคนก็คือเดี๋ยวเราสล็อตผมมีอยู่ยี่สิบหกใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปในกิจกรรมจริงๆนะไม่แนะนำไม่ทำเลยเพราะว่าเอาเหรียญเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะมาเรามาตีตรงนี้เลยตีกองให้ครบเลย สองพันสี่ร้อย กดตีปึ้งมาเชียร์รัวๆแล้วกิจกรรมแม่งใกล้จะจบแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจัดหนักจัดเต็มไปชิวๆดูเหรียญทองตรงนี้ขึ้นเห็นปะโบ้งเรียบร้อยนะครับผมได้มาสี่ร้อยเก้าสิบเหรียญนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเหรียญเรามานี่เลยกดเลยหนึ่งร้อยเอ้ยสิบเหรียญโป๊ะแล้วก็ย้ำอีกเจ็ดเหรียญมา เอ้ยจะได้หรือเปล่าครับผม ไม่น่าเลยอยู่ดีๆอยู่แล้วสี่สิบสามเหรียญการันตีอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับไป สิบเลยพี่น้องของคำคำรักคำร้องพ้องน้องท้องชนเฮ้ยโอ้โห อ่า ใครนึกไม่ออกนะอุ้ยโอ้โหแต่ได้ไฟไฟมาหนึ่งอันขออันนี้ขอแมงทองขอดูแมงทองสิใช่หน้าของแมงทองหรือเปล่า ใช่แมงทองหรือเปล่า นะครับผมอ่าใครนึกไม่ออกว่าเมื่อกี้หมดไปประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคลิกหนึ่งคลิกหนึ่งไอ้สิบเหรียญอะอ่า สามพันเจ็ดร้อย บาทได้สามสิบเหรียญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม บาท หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม บาทโยกเลยครับผม easy แล้ว อ่า อย่าลังกาไปอีกพันสามโยก please เสียตังค์หลังตู้เย็นเลย โอ้โหเฮียช้ำว่ะ แม่งช้ำจริง สุดท้าย ไป สุดท้ายแล้วต้องไป ครึ่งหมื่นครับครึ่งหมื่นโอ้โห โอ้โห รองเท้าแดงไม่ออกอี celia แม่งใจแข็งสัตว์คงต้องเป็นเราอะที่จากไปกิจกรรมเหลือแบบตีห้าลีใช่ไหมเหลือไม่ถึงชั่วโมงครับ เอาถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กับเราด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน